แม่คอกซะหน่อย แต่ไส้โลกว่าเอานะ มีเปล่าเดี๋ยวกัดหรือเปล่า ไม่น่าจะกัดหรอก มันมีคนตีไปก่อนแล้ว อย่าสั่งสอนมานาน มันจำ โอ้น่าตกปลาหมอเล่นเลย โอ้ร้อนว่ะ อุ้ย โดน <laughs> กัดนี้ก็ได้แต่มั้ง เออมีปลาเหมือนกันเว้ย ไม้เดียวเอง เหนื่อยอ่ะตกปลาวันเนี้ย เป็นเจ้าคางดำครับผมฝนก็มาอากาศเป็น แปรปรวนไงไม่รู้ ใช้ได้ครับผมคางดำหนึ่งตะขอวิทแน่นๆโอเคหวานเจี๊ยบ โอเคครับผม เว้ยสุดยอดมากครับเจ้าคางดำผม